สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับเครื่องชงกาแฟที่บอกเลยว่าขนาดกระทัดรัดแต่ประสิทธิภาพเกินตัว นั่นก็คือ La Nuova Era รุ่น La 5CENTO สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องชงกาแฟดีๆสักเครื่อง ไม่ว่าจะเปิดร้านเล็กๆ หรือเป็นบาริสต้าที่บ้านบอกเลยว่าต้องดูคลิปนี้ให้จบ La Nuova Era แบรนด์ดังจากอิตาลีขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพและความทนทาน La 5CENTO เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆครับด้วยดีไซน์ที่สวยงาม วัสดุภายนอกเป็นสแตนเลสสตีลกับวัสดุ ABS ทำให้ดูแข็งแรงและทำความสะอาดง่าย ขนาดของเครื่องอยู่ที่ 50 คูณ 45 คูณ 51 เซนติเมตร น้ำหนักสุทธิเพียง 33 กิโลกรัม ถือว่าเป็นเครื่องชงขนาดเล็ก 1 หัวชงที่ไม่กินพื้นที่มากครับ มาดูการใช้งานกันบ้างครับ เครื่องนี้ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมากๆ ถึงจะเป็นเครื่องระดับมืออาชีพ แต่ก็ไม่ซับซ้อนเลยครับ มีสวิตช์แยกสำหรับการเปิดปิดเครื่องและการต้มน้ำทำให้เราควบคุมการทำงานได้สะดวกมากๆ La 5CENTO เป็นเครื่อง 1 หัวชงขนาดมาตรฐาน 58 มิลลิเมตร ให้คุณภาพการสกัดกาแฟที่ยอดเยี่ยม หม้อต้มเป็นระบบ Heat Exchange พร้อมควบคุมอุณหภูมิที่แม่นยำในช่วง 94 ถึง 96 องศาเซลเซียส ทำให้ได้ช็อตเอสเปรสโซ่ที่รสชาติเข้มข้น หอมละมุน และยังเป็นหัวชงทรงสูง สะดวกต่อการใช้งานร่วมกับเครื่องชั่งน้ำหนักอีกด้วย แต่ถ้าไม่ใช้งานร่วมกับเครื่องชั่งน้ำหนัก ทางผู้ผลิตก็มีถาดรองแก้วมาให้สะดวกมากๆครับ นอกจากชงกาแฟแล้ว La 5CENTO ยังมีก้าน steam ไอน้ำ1ก้านที่ให้พลังไอน้ำแรงและสม่ำเสมอ สามารถทำฟองนมเนียนนุ่มสำหรับเมนูลาเต้ คาปูชิโน่หรือจะใช้อุ่นเครื่องดื่มอื่นๆก็ได้สบาย อุณหภูมิ steam อยู่ที่ประมาณ 120 องศาเซลเซียส การเปิดใช้งาน steam เป็นแบบมือหมุนจับถนัดมือมากๆ และยังควบคุมความแรงได้ด้วยตนเอง ส่วนของน้ำร้อนก็มีมาให้ 1 ก้านสำหรับเครื่องดื่มอเมริกาโน่ร้อน หรือจะใช้น้ำร้อนไปละลายเครื่องดื่มอย่างอื่น ก็สามารถเปิดใช้งานได้อย่างสะดวก เพียงเปิดวาล์วมือหมุน มาดูรายละเอียดอื่นๆที่น่าสนใจกันบ้างครับ เครื่องนี้มาพร้อมกับหม้อต้มทองแดงขนาด 5 ลิตร พร้อมเกจวัดแรงดันหม้อต้มทำให้เรามั่นใจได้ถึงความเสถียรของอุณหภูมิ และแรงดันในการชง ระบบปั๊มน้ำเป็นแบบโรตารี่ปั๊ม ซึ่งเป็นปั๊มที่ให้แรงดันคงที่และเสียงไม่ดัง มีเกจวัดแรงดันปั๊มน้ำขณะสกัดอย่างชัดเจน แรงดันปั๊มอยู่ที่ 8-10 บาร์ เป็นแรงดันที่เหมาะสมสำหรับการสกัดเอสเปรสโซ่ที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ถูกใจคอกาแฟแน่นอนครับ นั่นก็คือที่อุ่นแก้วด้านบน ช่วยให้แก้วกาแฟของเราอุ่นอยู่เสมอสำหรับใครที่ต้องการความสะดวกสบาย เครื่องนี้รองรับการต่อท่อน้ำตรงเข้าสู่ตัวเครื่องแบบอัตโนมัติ ไม่ต้องคอยเติมน้ำเองให้วุ่นวายครับ โดยรวมแล้ว La 5CENTO เป็นเครื่องชงกาแฟขนาดเล็ก 1 หัวชง ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์ ความง่ายในการใช้งาน และประสิทธิภาพในการชงกาแฟที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะใช้เปิดร้านกาแฟขนาดเล็ก หรืออยากมีเครื่องชงกาแฟคุณภาพระดับโปรไว้ที่บ้าน ใครที่สนใจเครื่องชงกาแฟ La Nuova Era รุ่น La 5CENTO เรามีให้เลือกถึง 2 สี สามารถสอบถามเข้ามาได้เลย หรือจะลองมาสัมผัสลองสกัดที่ NLCoffee ได้ทุกสาขาเลยครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ